มุกดาค่ะใกล้ถึงวันเกิดคุณเข้มเขาแล้วยังไงดีคะเราอ่ะคิดหนักเลยไหมคะ
ค่ะ ทำไมต้องคิดหนักอะ
ของขวัญเขาไงเธอ
ก็คิดไม่หนักค่ะ ก็พอจะเดาได้ว่าเข้มเขาใช้อะไรบ่อย
อืม
คือมีในใจแล้วเหรอมุก
ๆ มี มีในใจแล้วค่ะ
อุ้ย
เป็นอะไรครับ
อ้าวบอกตรงนี้เลยเหรอ?
คิดนาน
อ้าวเหรอ
<laughs>
ถ้าไปเซอร์ไพรส์เขา
บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
คิดนานไหมคะก่อนของขวัญชิ้นนี้
ก็ไม่นานค่ะ เข้มเขาก็
อืม
คือเขาจะมีของหลาย ๆ อย่างที่เขาจะใส่บ่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็พอจะเห็น เราก็คิดว่าน่าจะเป็นอันนั้นแหละ
ต้องแอบไปสืบมาก่อนไหมว่าจะต้องเป็นอะไรดีอย่างเงี้ย
ไม่สืบนะคะ เพราะว่าคือเราอะพอจะรู้ว่าเขาชอบอะไรที่แบบเห็นบ่อย ๆ เลย เห็นประจำอยู่แล้ว
เออ
ใช่
คือรู้ใจเขาอยู่แล้วว่าเขาชอบอะไร
หนูก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะชอบไหม แต่ว่าคิดว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาใช้บ่อยอะ
อืม พอจะใบ้ได้ไหมว่ามันคืออะไรของใช้เครื่องประดับหรืออะไร
รู้สิ
<laughs>
ถ้าไม่คุณรู้เลยเหรอ
ค่ะก็ก็คงเป็นเครื่องประดับ
อ๋อราคายังไงบ้างคะสมน้ำสมเนื้อไหมคะ
เขาอะ <chuckles> สมน้ำสมเนื้อไหม ก็ประมาณหนึ่ง ก็กำลังสวยงามค่ะ
อืม
ไม่มากไม่น้อยเกินไป
คือเขาเปย์เราหนักมากก่อนหน้านี้คือครั้งนี้เราก็ต้องเปย์เขาหนักพอพอสมควรใช่ไหมหรือยังไง
เราต้องทับถมเหรอคะ
<laughs>
เราต้องทับถมกันว่าใครจะให้มากให้น้อย ก็คือหนูเนะ เอา เอาเป็นว่าเน้นว่าเรา เราชอบ แล้วเราคิดว่า
อืม
เขาใส่แล้วสวยแล้วกันค่ะ
อืมอืม
เขาจะรู้ไหม เขาจะไม่รู้ใช่ไหม?
<chuckles> ไม่รู้
ไม่รู้เขากลับแล้ว
อ้าว
เขากลับไปแล้ว
โอเค
เขาไม่รู้รอบ
จะมอบให้เขาวันไหนคะ
ถ้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีโอกาสได้ไป ก็ ก็คงได้วันนั้นค่ะ
ก็แสดงว่ามีลุ้นใช่ไหมว่าในงานแฟนมีตของเข้มคุณมุกดาจะเข้าไปเซอร์ไพรส์
เรามาดูเวลากันอีกทีค่ะ <chuckles>
เออแต่ถ้ามีโอกาสหรือมี
ถ้าถ้ามีโอกาสมีจังหวะยังไงก็
จังหวะก็อาจจะไป
ก็ไปค่ะ แต่ว่าให้เขาใช้เวลากับแฟนคลับเขาให้เต็มที่ก่อน
อืม อยากจะอวยพรอะไรเขาผ่านผ่านสื่อไหมคะในปีนี้วันเกิดของคุณเข้ม
ได้ค่ะ ก็วันเกิดเข้มปีนี้นะคะ มุกก็ขอให้เข้มมีความสุขมาก ๆ ก็ดูแลตัวเองแบบนี้ตลอดไปนะคะ ค่อย ๆ ไม่ต้องค่อย ๆ หรอก ดีขึ้นแบบนี้ แล้วก็เป็น เป็นคนที่นิสัยแบบนี้ตลอดไป เป็นคนที่น่ารักกับทุก ๆ คนแบบนี้ตลอดไป ก็ Happy Birthday ค่ะเข้ม